สวัสดีครับ
มื้อนี้พากินพาแอ่วพาพี่น้องมาเบิ่งเต่าเนาะ
วัดใหญ่ชัยมงคล
แต่ว่าเราบ่ได้เข้าไปในวัดนะพี่น้อง เพราะว่า สถานการณ์โควิดนะจ๊ะ ก็เลยพากันมาถ่ายรูปเต่าข้างนอก เข้าไปข้างในก็คนหลาย อ้ายเต่าอีหยังนี่อ้าย
เต่าน้ำ
พาพี่น้องมาเบิ่งเต่าก็พอแล้วเนาะจ้ะ ข้างในคนหลาย ถึงเพิ่นสิมีมาตรการป้องกัน แต่ว่าเราก็ต้องเซฟโตไว้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ นั่นแน่นะ นั่น นั่น นั่น
ฮะ
เนี่ยลอยมาเนี่ย ตัวใหญ่เลย
โอ้ องค์ลง องค์ลงมันน่ะ มันกัดบ่อ้าย
บ่ โอ้โห
อ๋อ บ่ฮู้ เต่า เต่า หลายอยู่เด้อนี่ อ้าย มันขึ้นมาเนาะ เต่า เต่า นี่ก็แม่นพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่บ่แม่นสิเป็น 10 โลพุ้นบ่อ้าย พี่น้อง มันหลายเด้อ เสียงน้ำเด้อพี่น้อง เสียงน้ำเขาเจ้าเปิด พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ข้างในคนมันหลาย ดอกเฟื่องฟ้า สวยจังเลย ย่างนำก้นพ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่อ้วนไปไหน โอ้ อันนี้คือผลิตภัณฑ์
รูป
รูปปั้น
ของพระนเรศวร
พระนเรศวร งามมากเนาะ
มาเหมือนเข้ามา
วันนี้มาเก็บภาพให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง ขออนุญาตเด้อผู้ข้า ขออนุญาตถ่าย แต่เขาเจ้าก็ถ่ายรูปอยู่ดอกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นดอกไม้ปักทำบุญนะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดบุญก่อน เดี๋ยวแม่บ้านก็จะเฮ็ดนำก้น เงียบเงียบพี่น้อง บ่ค่อยมีคนมาท่องเที่ยวดอกจ้ะ เนื่องจากโควิดเนาะ นักท่องเที่ยวก็สิร่อยหรอ ก็สิมีแต่คนไทยเฮานี่ล่ะ ที่เข้ามาเที่ยว เพิ่นก็มีมาตรการป้องกันอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเซฟ ไปเดี๋ยวย่างเบิ่งรอบๆอีกจักหน่อยนะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง นักท่องเที่ยวเงียบ เงียบมาก นักท่องเที่ยวบ่มี ก็สิแม่นไก่เพิ่นเอามาถวายพระนเรศวรเนาะ เพื่อนๆ นี่ก็สิเป็นไก่รูปปั้นที่เขาเจ้าเอามาถวายพระนเรศวรนะจ๊ะ เต็มไปหมดเลย ไป รูปปั้นไก่ นี่เด้อจ้า สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอยุธยา หม่องนี้ก็คือ วัดใหญ่ชัยมงคลเด้อพี่น้อง แต่ว่าพากินพาแอ่วบ่พาเข้าไปข้างในเนาะ เพราะว่าคนมันหลายจ้ะข้างใน แต่ว่าข้างนอกนี่ก็พอย่างแหน่อยู่ ก็สิมีบ่หลายนะจ๊ะ ไก่ ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง ข้างนอกนี่พ่อใหญ่อ้วนก็สิทำมิวสิก <laughs> ทำมิวสิกเพลงบ่พ่อใหญ่อ้วน นั่งหันหลังให้ ใช่ ถวาย ค่ะพี่น้อง สำหรับ นี่ มาถวาย
วันนี้ถ้าถูกหวยเราจะเอาไก่ชนมาถวาย
สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งไก่เบิ่งสวนนะจ๊ะ ให้พ่อใหญ่อ้วนลาพี่ลาน้องคลิปนี้นะจ๊ะ
ก็ปามาแอ่วในวันหยุดครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นี่ปามาแอ่วซุ้มของสมเด็จ
พระนเรศวร
พระนเรศวรครับผม ผมก็บ่เคยได้มาหรอก ขับรถผ่านๆ แต่บ่ค่อยได้เข้าแวะเลย เพิ่ง
เย็นดีเนาะ ง่ายดี
มาเป็นตี้พึ่งพาในจิตใจนะครับเนาะ
เป็นที่พึ่งจิตใจ
นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ตี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ